สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ เรามาเจอกันอีกแล้วกับคุณครูออ วันนี้คุณครูออจะมาสอนในวิชา การงานอาชีพนะคะสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ เราจะใช้หนังสือสองเล่มนี้นะคะ เล่มสีขาวที่เป็นหนังสือและเล่มสีฟ้า ที่เป็นแบบฝึกหัดนะคะ จะใช้อยู่สองเล่มนี้นะคะ อ่าเด็กๆเตรียมหนังสือขึ้นมา เด็กๆได้หนังสือขึ้นมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆเปิดหนังสือ ไปที่หน้า ยี่สิบเก้า ค่ะ หนังสือเรียนนะคะ หนังสือเรียนเปิดไปที่หน้า ยี่สิบเก้า นะคะ เปิดเลยค่ะ ในหนังสือเรียนหน้าที่ ยี่สิบเก้า ของเรานี้นะคะ เขาได้พูดถึงเกี่ยวกับเรื่อง พืชใกล้ตัวนะคะ วันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับหน่วยพืชใกล้ตัว ก่อนอื่นเลยนะคะ เด็กๆมารู้ความหมายเกี่ยวกับพืชก่อนนะคะ พืช พืชก็คือต้นไม้ที่อยู่รอบๆตัวเรา พืชมีประโยชน์มากมายเลย ถ้าต้องการให้พืชเจริญเติบโตจะต้องดูแลรักษา และจะต้องรู้จักลดน้ำพรวนดิน ถอนและเก็บวัชพืชทิ้งไปนั่นเองนะคะ วัชพืชในที่นี้ก็คือหญ้านั่นเองที่เกิดตาม ขึ้นมาตามดอกไม้ของเราเราก็ต้องรู้จักกำจัดหรือเก็บวัชพืชนั่นเอง ต่อมานะคะเรามาเรียนรู้เกี่ยวกับพืช ครูอาจจะมีตัวอย่างพืชบางชนิดให้เด็กๆได้เรียนรู้กันในที่นี้ พืชที่อยู่ใกล้ตัวเรานะคะ มีทั้งพืชที่กินเป็นอาหาร และพืชที่ใช้ประดับตกแต่งบ้านเรือน หรือสถานที่ต่างๆนั่นเอง พืช มีดอกสวยงาม พืชที่มีดอกสวยงามนะคะ เขาเรียกว่าไม้ดอก เช่น ดอกกุหลาบนะคะ ดอกกุหลาบที่เด็กๆเคยเห็น ที่เราให้กันในวันวาเลนไทน์ เด็กๆอาจที่บ้านอาจจะมีปลูกอยู่แล้วนะคะ ก็คือดอกกุหลาบ ดอกกุหลาบก็เป็นพืชที่มี ดอกสวยงามนะคะ ต่อมาจากดอกกุหลาบก็คือ ดอกบัว ดอกบัว ดอกบัวเนี่ยจะอยู่ในน้ำนะคะ ดอกบัวจะอยู่ในน้ำ เราจะนำดอกบัวเนี่ยมาใช้ไหว้พระ ประโยชน์ของดอกบัวก็คือเรามาใช้ไหว้พระนั่นเอง ดอกบัวนะคะ เป็นดอกไม้สวยงามที่เราเนี่ยเลี้ยงไว้ในอ่างบัว ต้องมีน้ำอยู่ในนั้นบัวถึงจะอยู่ได้ ต่อจากดอกบัวนะคะ ก็คือดอกดาวกระจายนะคะ ในภาพที่เด็กๆเห็นเลย ก็จะมีดอกดาวกระจายนะคะ ดอกดาวกระจายเนี่ย ก็จะเกิดขึ้นไม่ได้อยู่ในน้ำนะคะ ดอกดาวกระจายเนี่ยเราก็จะปลูกตามดินที่เราใช้ปลูกคล้ายๆกับดอกกุหลาบนะคะ ต่อมาก็คือดอกมะลิ อ่า ใกล้จะถึงวันแม่แล้วนะคะ สิ่งที่เราจะต้องรู้ก็คือดอกมะลิเป็นดอกประจำวันแม่นั่นเองที่เราใช้ไหว้แม่นะคะ ดอกมะลิผ่านไป ต่อมาก็คือดอกกล้วยไม้นะคะ ดอกกล้วยไม้ ดอกกล้วยไม้เนี่ยเราจะปลูกตามต้นไม้ ดอกกล้วยไม้เขาจะเกาะตัวอยู่กับต้นไม้นะคะ เราจะเรียกดอกดอกอ่ากล้วยไม้อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นเป็นกาฝากที่เอาฝังรากเนี่ยไว้บนต้นไม้นั่นเองนะคะ เขาไม่สามารถปลูกไว้ในดินได้นะลูก เอามาปลูกไว้ในดินเหมือนดอกกุหลาบดอกมะลิดอกดาวกระจายเนี่ยไม่ได้ ดอกกล้วยไม้เนี่ยเราจะแขวนไว้นะคะ อาจจะเกาะไว้กับกาบมะพร้าว หรืออาจจะเกาะไว้บนกิ่งของต้นไม้นั่นเองนะคะ ดอกกล้วยไม้ต่อถัดจากดอกกล้วยไม้ก็คือดอกดาวเรืองนะคะ ดอกดาวเรือง ดอกดาวเรืองเนี่ยมีสีเหลืองนะคะ สวยงาม ก็ปลูกไว้ในดินในกระถาง เพื่อเป็นไม้ประดับที่สวยงามนั่นเองนะคะ เมื่อกี้นะคะก็เป็นไม้ดอกที่ปลูกไว้สวยงาม เด็กๆปลูกไว้เพื่อชมความสวยงามของดอกไม้ หรือมอบให้กันในโอกาสต่างๆนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นวันวาเลนไทน์วันแม่นะคะ วันวาเลนไทน์เราก็จะให้นิยมให้ดอกกุหลาบกัน และก็มาวันแม่ วันแม่เนี่ยเราก็นิยมให้เป็นดอกมะลิในการที่เราเนี่ยนำดอกมะลิสีขาวมาไว้ไหว้คุณแม่ในวันแม่ที่จะถึงนะคะ ดอกดอกไม้สวยงามก็จะมีอยู่ประมาณนี้ที่เด็กๆอาจจะคุ้นชินคุ้นเคย ต่อมานะคะก็คือ พืชที่มีใบ และลำต้นสวยงาม พืชที่มีใบและลำต้นสวยงามนะคะ เรียกว่าไม้ประดับ เมื่อกี้ไม้ดอกนะลูก อันนี้คือไม้ประดับนะคะ เช่น กระบองเพชร อ่า กระบองเพชรเนี่ยเด็กๆอาจจะปลูกอยู่ในกระถาง กระบองเพชรส่วนใหญ่เขาจะใช้ดินทรายนั่นเองในการปลูก และกระบองเพชรเนี่ยเขาจะมีหนามอยู่รอบๆตัวเองนะคะ ก็จะมีโกสน นะคะ โกสน และก็จะมีบอนสีนะคะ บอนสีในภาพที่ ในหนังสือของเด็กๆก็มีรูปภาพนะคะ บอนสี แล้วก็มี พลูด่าง อ่า พลูด่างเช่นกันนั่นเองนะคะ อันนี้เขาจะเรียกว่า ไม้ประดับนะคะ ต่อมานะคะ ถัดจากไม้ประดับเด็กๆเปิดไปหน้าที่สามสิบค่ะลูกหน้าสามสิบแล้วนะคะ หน้าที่สามสิบเนี่ยเขาจะพูดถึงเรื่อง พืชที่นำใบ ดอก ผล หรือหัวมารับประทานเป็นอาหารนะคะ ใช้หัวของมันเนี่ยมารับประทานเป็นอาหาร เรียกว่าผักสวนครัว ผักสวนครัวในที่นี้ครูออจะยกตัวอย่างมาให้เด็กๆนะคะ ก็คืออย่างเช่น ผักกาดหอม นะคะ ผักกาดหอม ต่อมาก็จะเป็น แครอทนะคะ แครอทสีส้มๆ เด็กๆชอบกินนั่นเอง กะหล่ำดอกนะคะ ที่เรานำมาผัด อ่านำมาผัดกับหมู ผัดผักดอกกะหล่ำอะไรอย่างเงี้ยที่เด็กๆชอบทาน ต่อมาก็จะเป็นมะเขือเทศ มะเขือเทศกินแล้วผิวสวยนะคะ ลูกสีแดงๆ มะเขือเทศ แล้วก็ คะน้า ต่อมานะคะ อันนั้นคือไม้พืชที่นำใบดอกผลมารับประทานเป็นอาหารได้นะคะ ก็จะมีเยอะแยะมากมายเลย แต่ครูยกตัวอย่างมาให้เด็กๆดูเพียงเท่านี้ ต่อจากผักสวนครัวก็จะมาเป็นเกี่ยวกับ พืชที่นำผล มาเป็นอาหาร เรียกว่าไม้ผล ไม้ผลในที่นี้ก็คือผลไม้ ผลไม้นี่ก็จะมีเยอะแยะมากมายเลยใกล้ตัวเด็กๆที่เด็กๆนั้น รู้จักนั่นเอง ก็จะมี องุ่นอ่าองุ่นเนี่ยอร่อยมากเลยเด็กๆก็จะชอบทาน องุ่นเนี่ยมีทั้งสีส้มและสีม่วงนะคะ ต่อจากองุ่นก็จะเป็นกล้วย กล้วยจะเป็นกล้วยสีเหลืองจะมีกล้วยหลากหลายพันธุ์เลยไม่ว่าจะเป็นกล้วยหอม กล้วยน้ำว้า กล้วยเล็บมือนางนะคะ อร่อยทั้งนั้นเลย กล้วยจะมีรสชาติที่หวานสีเหลืองเมื่อสุกนะคะ ต่อมาจากกล้วยก็จะเป็นส้ม ส้มลูกกลมๆจะมีรสชาติเปรี้ยวอมหวานนั่นเอง ต่อจากส้มก็จะเป็นเงาะ เงาะจะเป็นลูกสีแดงๆ มีขนรอบๆตัวนะคะ ต่อไปนะคะ เงาะ เงาะแล้วก็จะเป็นมะม่วง อ่า มะม่วงจะมีสุกก็จะเป็นสีเหลือง อ่า เมื่อ เมื่อดิบก็จะเป็นสีเขียว มะม่วงจะมีทั้งมะม่วงมัน และก็มะม่วงเปรี้ยวนะคะ ที่เด็กๆเคยกินหรือว่าคุ้นชินนั่นเอง เคยเห็น เคยรับประทานนะคะ ต่อมาก็จะเป็นมะละกอ มะละกอก็จะมีทั้งมะละกอสุกและก็มะละกอดิบ มะละกอสุกเนี่ยเราจะทานเป็นผลไม้ ก็คือจะมีสีเหลืองหวาน มีรสชาติหวาน แต่ถ้ามะละกอดิบเนี่ยเราก็จะนำมาเป็นอาหารโดยการมาตำส้มตำนะคะ รับประทานเป็นอาหารนั่นเอง ต่อจากมะละกอก็จะเป็นลำไย ลำไยเนี่ยเขาจะเป็นพวงนะคะ คล้ายๆกับองุ่นนะคะ ก็จะพวงหนึ่งก็จะมีหลายๆลูกนะคะ ก็จะมีรสชาติหวาน ต่อจากลำไย อ๋อ อันนี้ครัวชอบกินเลย มีหนามแหลมทั่วตัว อ่า ข้างในเป็นสีเหลือง ทุเรียนนั่นเอง มีกลิ่นหอม บางคนอาจจะบอกว่าเหม็น คนที่ชอบก็จะบอกว่าหอม อันนี้ก็คือทุเรียนนั่นเองนะคะ เด็กๆก็ได้รู้เกี่ยวกับพืช หลากหลายชนิดไม่ว่าจะเป็นพืชดอกประดับ พืชดอกสวยงาม ไม้ดอกไม้ประดับ พืชผักสวนครัว ผลไม้นั่นเองนะคะ ที่เราได้เรียนรู้กัน ต่อมานะคะ กิจกรรมนะคะ กิจกรรมวันนี้ที่ครูออจะถามเด็กๆทีละคนเลย ก็คือวันนี้ครูออจะให้เด็กๆบอกชื่อผักที่เด็กๆชอบหนึ่งอย่าง และก็ผลไม้ที่เด็กๆชอบหนึ่งอย่างนะคะ และอีกหนึ่งอย่างก็คือดอกไม้ที่เด็กๆรู้จักนั่นเอง สามอย่างแล้วนะ เตรียมไว้ในใจครูออจะไล่ถามทีละคน ก็จะมีดอกไม้ที่เด็กๆชอบ รู้จัก ผลไม้ที่เด็กๆชอบรับประทาน แล้วอีกหนึ่งอย่างก็คือผักที่เด็กๆชอบรับประทานนั่นเองนะคะ เดี๋ยวครูจะไล่ถามทีละบุคคล อ่ะเด็กๆก็จะตอบคำถามครูออมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมาอย่างสุดท้าย ในแบบฝึกหัดนะคะ ในแบบฝึกหัด เด็กๆเอาหนังสือแบบฝึกหัดขึ้นมานะคะ เล่มสีฟ้า และเด็กๆเปิดไปหน้าที่สิบเจ็ดนะคะ หน้าที่สิบเจ็ด หน้าที่สิบเจ็ดเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของพืชใกล้ตัวที่เด็กๆเรียนไปเมื่อกี้นั่นเอง งานวันนี้ก็จะเป็นหน้าที่สิบเจ็ดแล้วก็สิบแปด สองหน้านะคะ เดี๋ยวหน้าที่สิบเจ็ดเนี่ยครูจะอ่านโจทย์ให้เด็กๆแล้วให้เด็กๆทำ ส่วนหน้าที่สิบแปดเนี่ยเด็กๆให้ไปเป็นการบ้าน หน้าที่สิบแปดเขาบอกว่าให้นักเรียนเนี่ยสำรวจนะคะว่าพืชที่บ้านของเด็กๆเนี่ยมีพืชชนิดไหนบ้าง ก็เขียนชื่อพืชลงไปอย่างเช่น ที่บ้านมีดอกมะลิเด็กๆเจอที่ไหนปลูกดอกมะลิที่ไหนคะ หน้าบ้านเด็กๆก็เขียนลงไปว่าหน้าบ้าน และดอกมะลิเนี่ยเป็นพืชชนิดไหน ก็จะมีไม้ดอก ไม้ประดับ ไม้ผล ผักสวนครัว มะลิก็คือไม้ดอกก็ให้เด็กๆติ๊กไปตรงที่ไม้ดอกนั่นเองนะคะ งานก็จะมีเพียงเท่านี้ วันนี้นะคะครูออก็หวังว่าเด็กๆเนี่ยจะได้รับความรู้เยอะแยะมากมายที่คุณครูออให้ไป เราจะมาเจอกันในวิชาการงานอาชีพอีกทีในสัปดาห์หน้านะคะ ในสัปดาห์หน้าเนี่ยเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของ เรื่องของเครื่องมือดูแลรักษาพืชว่ามีอะไรบ้างนะคะ ส่วนวันนี้เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับพืชใกล้ตัวของเด็กๆไปแล้วชนิดของพืชไปแล้วนะคะ ครูออก็หวังว่าเด็กๆจะนำความรู้วันนี้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์ ไปเห็นพืชผักดอกไม้ที่ไหนสามารถบอกชนิดบอกพืชได้บอกชื่อของพืชได้นั่นเอง ส่วนวันนี้ครูออต้องลาไปก่อน เจอกันในสัปดาห์หน้าวิชาการงานอาชีพนะคะ ขอบคุณค่ะเด็กๆ